ในหัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีสัตว์ร้ายเหล็กกล้าคันหนึ่งที่เคลื่อนที่อย่างเงียบงัน มันทรงพลังแม่นยำและพร้อมรบตลอดเวลานี่ไม่ใช่รถถังของ NATO ไม่ใช่ของรัสเซียแต่นี่คือ VT4 รถถังหลักสายพันธุ์จีนที่ประจำการอยู่ในกองทัพบกไทย และในเวอร์ชั่นปี 2026 มันทรงพลังยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา ยินดีต้อนรับกลับสู่ Battle Beasts Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในรถถังที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาคของเรา VT4 รถถังหลักของกองทัพบกไทยที่ไม่ได้เป็นแค่ยานเกราะแต่มันคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของไทยในการรักษาศักยภาพทางทหารให้ทันสมัยที่สุดบนสมรภูมิที่ไม่หยุดพัฒนา ย้อนไปเมื่อปี 2016 ที่ไทยเริ่มสั่งซื้อ VT4 หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมถึงเลือกจีน ทำไมไม่ซื้อ Leopard 2 หรือ M1 Abrams จากตะวันตก คำตอบง่ายมาก ไทยมีเหตุผลทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน VT4 ให้ทุกอย่างที่ไทยต้องการ อำนาจการยิงทันสมัยราคาเข้าถึงได้และส่งมอบรวดเร็ว และตอนนี้ 10 ปีผ่านไป VT4 ไม่เพียงแค่พิสูจน์ตัวเองแต่มันยังพัฒนาไปไกลกว่าจุดเริ่มต้นอีกด้วย รุ่นปี 2026 มาพร้อมการอัปเกรดด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมการยิงและเกราะป้องกันที่ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน รูปร่างภายนอกของ VT4 บ่งบอกถึงพลัง ทรงเตี้ยแต่ดุดันป้อมปืนทรงเหลี่ยมติดตั้งแผ่นเกราะเอร่าหนาแน่นและปืนใหญ่ 125 มิลลิเมตร ที่โดดเด่นอย่างไม่อาจมองข้ามปืนกระบอกนี้สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะแรงสูง กระสุนระเบิดแรงสูงและแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังที่ยิงออกจากลำกล้องได้โดยตรง ระยะยิงแม่นยำไกลถึง 5 กิโลเมตร ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติคือจุดเด่นอีกอย่าง ไม่เหมือนรถถังตะวันตกที่ใช้พลขับบรรจุกระสุน VT4 ใช้ระบบแครูเซลที่ติดตั้งอยู่ใต้ป้อมปืนทำให้ใช้พลประจำรถเพียง 3 นาย ผู้บังคับการพลยิงและพลขับอีกทั้งยังช่วยให้การยิงซ้ำทำได้รวดเร็ว สิ่งสำคัญในสนามรบที่ทุกวินาทีมีค่า ในรุ่นปี 2026 ระบบควบคุมการยิงได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด มาพร้อมกล้องถ่ายภาพความร้อนเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุนที่เชื่อมต่อเข้ากับระบบตรวจจับเป้าหมายแบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ หรือซุ่มซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ VT4 ก็สามารถจับล็อกและทำลายได้อย่างแม่นยำ นอกจากปืนใหญ่แล้ว VT4 ยังติดตั้งอาวุธรองไว้ครบครันทั้งปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร ควบคุมระยะไกลและปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร เหมาะสำหรับปราบกำลังพลเบาโดรนหรือยานเกราะเบา เกราะของ VT4 รุ่นใหม่นั้นเป็นแบบผสมผสานมีทั้งแผ่นเกราะคอมโพสิตและเกราะระเบิดปฏิกิริยา เอราที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับกระสุนเจาะเกราะและหัวรบต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับเลเซอร์และเครื่องยิงควันอัตโนมัติสำหรับสับขาหลอกระบบเล็งนำวิถีของข้าศึก ด้านพลังเครื่องยนต์ VT4 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 1,300 แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถวิ่งในภูมิประเทศขรุขระ ลุยดินลุยโคลนหรือข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนแบบคานบิดช่วยให้ขับขี่ในภูเขาหรือพื้นที่ป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันไทยมี VT4 ประจำการมากกว่า 50 คันโดยประจำอยู่ในหน่วยรบยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเช่น จังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รถถังเหล่านี้ถือเป็นกระดูกสันหลังของกองพลทหารม้าที่ 3 ของกองทัพบกไทย และในยุคที่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ การมีรถถังที่ทันสมัยและเคลื่อนที่เร็วเช่น VT4 ย่อมหมายถึงการยกระดับความมั่นคง ป้องปรามศัตรูและตอบสนองภัยคุกคามได้รวดเร็ว แต่ยุทธวิธีสมัยใหม่ไม่ได้วัดกันที่พลังเพียงอย่างเดียว การเชื่อมต่อข้อมูลก็สำคัญไม่แพ้กัน และในรุ่นปี 2026 VT4 ได้ติดตั้งระบบดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ รองรับการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ระหว่างรถถัง หน่วยบัญชาการ และแม้แต่โดรนสำรวจทำให้ทุกคันรบกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสนามรบอัจฉริยะ แต่แน่นอนว่าทุกระบบย่อมมีข้อกังขาตอนแรกนักวิจารณ์ตะวันตกหลายคนแสดงความไม่มั่นใจในความน่าเชื่อถือของรถถังจีน รวมถึงการดูแลรักษาในระยะยาวแต่ประสบการณ์ของไทยตลอดหลายปีที่ผ่านมากลับพิสูจน์ว่า NORINCO ให้การสนับสนุนด้านชิ้นส่วนและการฝึกอบรมเป็นอย่างดี ที่สำคัญการเลือกใช้ VT4 ยังสะท้อนการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ของไทย จากเดิมที่พึ่งพาอาวุธจากสหรัฐและยุโรปเป็นหลัก สู่การกระจายความเสี่ยงและเพิ่มความหลากหลายทางการทูต แม้ยังไม่มีประวัติการใช้งานในสนามรบใหญ่แบบรถถังตะวันตก VTC ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากกับสภาพภูมิประเทศของไทย ทั้งภูเขาป่าและพื้นที่กว้างใหญ่การออกแบบที่คล่องตัวผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้ VT4 กลายเป็นสัตว์ร้ายแห่งสนามรบที่พร้อมปกป้องแผ่นดินไทย และนี่คือ VT4 รุ่นปี 2026 ไม่ใช่แค่รถถังแต่คือหัวใจของยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศของไทยในยุคใหม่ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Battle Beasts Thailand และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทหารจากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันคลิปหน้า สู้ให้สุดเดินหน้าอย่างเกราะเหล็ก เสียงเพลงลงท้ายคลิปดังขึ้นพร้อมภาพVT4เคลื่อนที่ยิงและจอดอย่างสง่างามในแนวรบ ขีดขีดขีด